สวัสดีครับกลับมาช่องเทปโปรอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีของฟรีมาอีกแล้วนั่นเองนะครับ เนื่องในโอกาส Roblox ครบรอบ 14 ปีนะครับ โอ้โห Roblox นี่แก่กว่าผมอีกแล้วล่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับว่า promo code นั่นเองนะครับ โอเค และทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วก็โค้ดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือgrowing together 14 นั่นเองนะครับ โอเค growing together 14 เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดทุกตัวนะครับ ก็พอเพื่อนๆพิมพ์ไป พิมพ์โค้ดนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับนั่นคือไปกดปุ่มสีเขียวด้านข้างเนี่ย กด redeem เนี่ย ปึ๊บแล้วด้านล่างนะครับ มันก็จะขึ้น promo code successfully redeem นะครับ แล้วก็เข้ามาในอวตารนะครับ เราก็จะได้ผ้าคลุมที่มีเลข 14 อยู่ด้านหลังเป็นผ้าคลุมเค้กอะไรสักอย่างแล้วมา เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าปึ๊บนี่เลย <laughs> ดูจากด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ใส่ออกมาจะประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ นี่ <laughs> เป็นเหมือนเค้กวันเกิดอะ Roblox ครบรอบ 14 ปีอะไรประมาณนี้ก็แจกผ้าคลุมอันนี้มานั่นเองครับ โอเค ก็สามารถแปลกันได้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ